สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
ปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องหนี้สินเนี่ย ภาพในหัวมันก็ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ คือมีคนเป็นหนี้ก็ต้องหาทางใช้คืนเจ้าหนี้ให้ครบ
ครับผม
แต่พอเราได้ลองไปดูในรายละเอียดจากเอกสารบันทึกคำบรรยายของท่านอาจารย์ที่ส่งมาให้เราพิจารณากันเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีมิติทางกฎหมายที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ ว่าการชำระหนี้แบบไหน ถึงจะเรียกว่าถูกต้องแล้วก็ทำให้หนี้ระงับไปจริง
ใช่เลยครับ จากเนื้อหาที่ท่านอาจารย์บรรยายไว้เนี่ย การที่หนี้จะระงับไปอย่างสมบูรณ์ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย โอ้โห มันมีหลักเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ
ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่า มีการจ่ายเงินเกิดขึ้นแล้วหนี้จะจบเสมอไป คือท่านอาจารย์วางกรอบไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ก่อนจะไปถึงจุดที่เรียกว่าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ ซึ่งอันนั้นก็เป็นต้นทางของปัญหาอีกมากมายเลย
ใช่ค่ะ ปัญหายาวเลย
เราต้องเข้าใจพื้นฐานสำคัญก่อน ว่าการชำระหนี้ที่ถูกต้องนะครับ มันเป็นยังไง ซึ่งหัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องรู้ว่าใครมีสิทธิ์ชำระหนี้ได้บ้าง
อืม
แล้วก็ใครคือผู้มีสิทธิ์รับชำระหนี้ที่ถูกต้องจริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาโฟกัสกันที่ 2 ประเด็นหลักนี้เลยนะคะ ตามลำดับที่ท่านอาจารย์ได้ปูพื้นฐานไว้ในคำบรรยายเลย คือ 1. ใครบ้างที่สามารถเป็นผู้ชำระหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายได้
ๆ ครับ
และ 2. ใครคือผู้รับชำระหนี้ที่เมื่อรับไปแล้วเนี่ยหนี้เป็นอันระงับ เราจะมาค่อยๆ แกะดูมาตราสำคัญสำคัญที่ท่านอาจารย์เน้นย้ำนะคะ
ได้เลยครับ
พร้อมกับตัวอย่างแล้วก็คำพิพากษาฎีกาที่ท่านอาจารย์ยกมาประกอบ ซึ่งแต่ละอันเนี้ยแบบว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ให้ข้อคิดทางกฎหมายที่ดีมาก
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญจากคำบรรยายของท่านอาจารย์นี่แหละครับ มาเรียบเรียงให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
ๆ ค่ะ
ให้เข้าใจให้มาองค์ประกอบของการชำระหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายมันมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นฐานความเข้าใจที่ดี ก่อนจะไปต่อในประเด็นอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเรื่องการไม่ชำระหนี้ หรือวิธีการชำระหนี้แบบต่างๆ นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริง ๆ ก็ไม่ง่ายเลย ใครกันบ้างคะ ที่กฎหมายยอมรับว่าเป็นผู้ที่สามารถชำระหนี้ได้ ปกติเราก็นึกถึงตัวลูกหนี้เองเป็นหลักใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือหลักการพื้นฐานที่สุดเลย ก็คือตัวลูกหนี้เองนี่แหละครับ ที่เป็นผู้มีหน้าที่โดยตรงในการชำระหนี้
ค่ะ
แต่กฎหมายก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้น ยังรวมถึงตัวแทนที่ลูกหนี้ได้มอบอำนาจให้ทำการชำระหนี้แทนได้
อืม
หรือในกรณีที่ลูกหนี้ถึงแก่ความตาย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทายาท ซึ่งประเด็นเรื่องทายาทนี่ท่านอาจารย์ก็เน้นย้ำมาตราสำคัญคือ มาตรา 1,600 นะครับ
มาตรา 600
ที่บอกว่ากองมรดกย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยสิทธิตามกฎหมาย หรือโดยพินัยกรรม ทายาทจึงต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่และความรับผิดชอบต่างๆ ของผู้ตาย
รับทั้งบวกทั้งลบเลย
ใช่ครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำคัญในมาตรา 1601 ว่า ทายาทต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตน อันนี้เป็นหลักที่ต้องจำให้แม่นเลยครับ
สำคัญมากนะคะ ขีดเส้นใต้เลย
ครับผม
แล้วถ้าไม่ใช่ตัวแทนที่ตั้งอย่างเป็นทางการล่ะคะ สมมุติลูกหนี้แค่ไหววานเพื่อน บอกว่าเออฝากไปจ่ายหนี้ให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย แบบนี้ถือเป็นใครตามกฎหมายคะ
กรณีแบบนั้นกฎหมายเรียกว่าบุคคลที่ลูกหนี้ใช้ให้ไปทำการชำระหนี้ครับ ซึ่งท่านอาจารย์อธิบายเชื่อมโยงกับมาตรา 220
มาตรา 220
ครับ ว่าด้วยเรื่องตัวแทนช่วง หรือการใช้บุคคลอื่นทำแทน แม้จะไม่ใช่ตัวแทนโดยตรงนะครับ แต่กฎหมายก็ยังถือว่าลูกหนี้เนี่ยต้องรับผิดในการกระทำของบุคคลที่ตนใช้ไปนั้น เสมือนเป็นการกระทำของตัวเองอยู่ดี
อ๋อ ก็คือลูกหนี้ยังต้องรับผิดชอบเต็ม
ถูกต้องครับ นอกจากกลุ่มนี้แล้วยังมีอีกกลุ่มที่สำคัญที่อาจารย์แยกให้เห็นชัดเจน คือผู้รับช่วงสิทธิ์ตามมาตรา 227 229 แล้วก็ 230
ๆ ผู้รับช่วงสิทธิ์
ครับ กลุ่มนี้ไม่ใช่คนนอกทั่วไป แต่เป็นบุคคลที่มีส่วนได้เสียตามกฎหมายอยู่แล้ว เช่น ผู้รับประกันภัย หรือผู้ค้ำประกันที่ชำระหนี้ไปแล้ว
อ๋อค่ะ
จึงเข้ารับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้เดิมมาไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ได้ การชำระหนี้ของกลุ่มนี้จึงมีที่มาแล้วก็ผลทางกฎหมายที่เฉพาะตัวออกไปครับ
เข้าใจความแตกต่างแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ดูจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลย ที่ท่านอาจารย์เน้นย้ำมากเป็นพิเศษก็คือ การชำระหนี้โดยบุคคลภายนอก ตามมาตรา 314
ครับ มาตรา 314
ที่บัญญัติว่า อันการชำระหนี้นั้น ท่านว่าบุคคลภายนอกจะเป็นผู้ชำระก็ได้ เว้นแต่สภาพแห่งหนี้จะไม่เปิดช่องให้บุคคลภายนอกชำระ หรือจะขัดกับเจตนาอันคู่กรณีได้แสดงไว้ ฟังดูเผินๆก็ยังสงสัยนะคะ
ครับ
ทำไมกฎหมายถึงเปิดช่องให้คนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ ไม่ใช่ตัวแทน ไม่ใช่ทายาทหรือไม่มีส่วนได้เสียโดยตรงตามกฎหมายแบบผู้รับช่วงสิทธิ์เนี่ยเข้ามาจ่ายหนี้แทนคนอื่นได้ล่ะคะ มันดูขัดกับหลักความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้เหมือนกันนะคะ
เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้หรือผิดนัดไปแล้ว คือความผูกพันมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวบุคคล หรือหน้าที่ที่ต้องชำระอีกต่อไป
ค่ะ
แต่มันขยายไปสู่ความผูกพันในทางทรัพย์สิน ตามหลักในมาตรา 214 ที่ว่า ภายใต้บังคับบทบัญญัติ เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะให้ชำระหนี้ของตนจากทรัพย์สินของลูกหนี้สิ้นเชิง
อืม
พอโฟกัสมันไปอยู่ที่ทรัพย์สิน การชำระหนี้จึงอาจถูกมองในเชิงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากขึ้น บุคคลภายนอกอาจจะมีเหตุผลทางธุรกิจ หรือมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมโยงกับลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ทำให้เขามีแรงจูงใจที่จะเข้ามาเคลียร์หนี้ก้อนนี้ให้จบไป
อ๋อ มีเหตุผลอื่นแฝงอยู่
ใช่ครับ ตัวอย่างที่ท่านอาจารย์ยกมาก็เช่น ผู้ขายวัตถุดิบอาจจะเข้ามาจ่ายหนี้ให้โรงงานที่เป็นลูกหนี้ เพื่อให้โรงงานนั้นสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้
ค่ะ
แล้วตนเองก็จะสามารถขายวัตถุดิบให้โรงงานนั้นต่อไปได้ เป็นการช่วยเหลือเพื่อรักษาผลประโยชน์ในสายธุรกิจเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องของความเมตตาอย่างเดียวครับ
อ๋อ พอเข้าใจเบื้องหลังแนวคิดแล้วค่ะ มันมีเหตุผลทางเศรษฐกิจ ทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นก็คงไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะจ่ายแทนก็ทำได้เลยใช่ไหมคะ มาตรา 314 เองก็วางเงื่อนไขไว้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ตัวบทมาตรา 314 เนี่ยวางเงื่อนไขสำคัญไว้ 3 ประการเลยที่ต้องพิจารณาให้ครบถ้วน ซึ่งท่านอาจารย์เน้นว่าต้องดูให้ดีเลยนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือ สภาพแห่งหนี้ต้องเปิดช่องครับ อันนี้สำคัญมาก หมายความว่าหนี้ที่จะให้บุคคลภายนอกชำระแทนได้เนี่ยต้องไม่ใช่หนี้ที่อาศัยคุณสมบัติหรือความสามารถเฉพาะตัวของลูกหนี้
อ๋อ ที่เรียกว่าหนี้เฉพาะตัว
ใช่ครับ personal obligation ตัวอย่างคลาสสิกที่ท่านอาจารย์ยกก็คือ การจ้างนักร้องชื่อดังมาร้องเพลง
ค่ะ
หรือจ้างจิตรกรฝีมือเอกมาวาดภาพ แบบนี้จะให้คนอื่นมาทำแทนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหนี้เงินทั่วไป
หนี้เงิน
ท่านอาจารย์ชี้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเข้าเงื่อนไขนี้ เพราะเงินเป็นสิ่งที่ทดแทนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินของใครก็ใช้ชำระหนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ เงื่อนไขที่2ล่ะคะ
เงื่อนไขที่ 2 คือ ต้องไม่ขัดกับเจตนาที่คู่กรณีแสดงไว้ครับ ถ้าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ได้ตกลงกันไว้อย่างชัดแจ้งตั้งแต่แรกในสัญญาเลยว่า เจ้าหนี้จะไม่ยอมรับการชำระหนี้จากบุคคลอื่นเด็ดขาด
อืม
แบบนี้บุคคลภายนอกก็เข้ามาแทรกไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะครับท่านอาจารย์ก็ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะเคยเป็นประเด็นข้อสอบได้เหมือนกัน
ว่ายังไงคะ
ว่าถึงแม้จะมีข้อตกลงห้ามไว้นะครับ แต่ถ้าหลังจากที่ลูกหนี้ผิดนัดไปแล้ว เจ้าหนี้เกิดเปลี่ยนใจยอมรับการชำระหนี้จากบุคคลภายนอก การรับชำระนั้นจะทำได้ไหม
อ่า น่าคิดค่ะ
ท่านอาจารย์มองว่าอาจจะทำได้ ถ้าการรับชำระนั้นไม่ได้ทำให้ลูกหนี้เสียหายเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิม โดยอาจจะพิจารณาเชื่อมโยงกับหลักเรื่องขอบเขตความเสียหายตามมาตรา 215 ประกอบ
มาตรา 215
คือแม้จะผิดข้อตกลงเดิม แต่ถ้ามันไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมแก่ลูกหนี้ และเจ้าหนี้ก็พอใจจะรับชำระเพื่อระงับหนี้ก็อาจจะทำได้ ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ
ค่ะ แล้วเงื่อนไขข้อ 3 ล่ะคะ
ข้อ 3 คือ จะเข้าชำระหนี้โดยขืนใจลูกหนี้หาได้ไหม ครับ ข้อนี้หมายความว่าบุคคลภายนอกจะไปบังคับชำระหนี้แทน ทั้งๆที่ลูกหนี้คัดค้านหรือไม่ยินยอมไม่ได้
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติ ท่านอาจารย์มองว่าเงื่อนไขข้อนี้อาจจะมีน้ำหนักน้อยลงในยุคปัจจุบัน เพราะเมื่อลูกหนี้ตกอยู่ในภาวะผิดนัดแล้ว การรักษาหน้าตาอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับการที่หนี้สินนั้นจะระงับสิ้นไป
จริงค่ะ ตอนนั้นคงอยากให้หนี้หมดหมดไปมากกว่า
ใช่ครับ ยิ่งไปกว่านั้น การที่มีบุคคลภายนอกยอมเข้ามาช่วยชำระหนี้ให้ อาจจะถูกมองในแง่บวกด้วยซ้ำว่า เออ ลูกหนี้คนนี้ยังมีเครดิตดีพอที่จะมีคนมาอุ้มชูได้
มีจุดไหนอีกไหมคะ ที่ท่านอาจารย์เน้นเป็นพิเศษว่าเป็นหัวใจสำคัญของการใช้มาตรา 314 เลย
มีจุดที่สำคัญที่สุดที่ท่านอาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ นั่นคือเมื่อมาตรา 314 จะถูกนำมาใช้ได้ ก็ต่อเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตามกำหนด หรือตกเป็นผู้ผิดนัดแล้วเท่านั้น
อ๋อ ต้องผิดนัดก่อนเท่านั้น
ใช่ครับ นี่คือเงื่อนไขเบื้องต้นหรือ precondition ที่สำคัญมาก ๆ ก่อนที่ประตูมาตรา 314 จะเปิดให้บุคคลภายนอกก้าวเข้ามาได้ ถ้าลูกหนี้ยังสามารถชำระหนี้ได้เองตามปกติ อย่างไม่ผิดนัด บุคคลภายนอกจะเข้ามาแทรกแซงโดยอ้างมาตรา 314 ไม่ได้เด็ดขาด
ชัดเจนค่ะ
เพราะในทางกฎหมายแล้วความรับผิดมันยังไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับท่านอาจารย์ยังได้ให้ข้อคิดทางวิชาการที่ลึกซึ้งไปอีกขั้นว่า ในกรณีที่สภาพหนี้ไม่เปิดช่องให้บุคคลภายนอกชำระ
เช่นหนี้เฉพาะตัว
ใช่ครับ อย่างการจ้างวาดรูป แต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้ยินยอมที่จะรับการชำระหนี้จากบุคคลภายนอก เช่น ยอมรับภาพวาดจากศิลปินคนอื่นแทน กรณีเช่นนี้อาจจะไม่เข้าข่ายมาตรา 314 โดยตรง แต่ท่านอาจารย์มองว่าอาจจะปรับเข้ากับกรณีการรับชำระหนี้เป็นอย่างอื่นตามมาตรา 320 แทนได้
อ๋อ มาตรา 320 การรับชำระหนี้เป็นอย่างอื่น
ครับ คือถือว่าเจ้าหนี้ยอมรับสิ่งอื่นแทนการชำระหนี้เดิม ซึ่งเป็นแนวคิดทางวิชาการที่น่าสนใจ แม้จะยังไม่มีแนวคำพิพากษาฎีกาที่ตัดสินในประเด็นนี้โดยตรงก็ตามครับ
ฟังดูแล้ว การที่บุคคลภายนอกจะเข้ามาช่วยนี่ก็มีเงื่อนไข มีหลักการที่ต้องพิจารณาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะคะ คนที่จะควักเงินตัวเองจ่ายหนี้แทนคนอื่นคงต้องมีวิธีป้องกันตัวเอง หรือมีข้อตกลงอะไรบางอย่างรองรับใช่ไหมคะ คงไม่ใช่ว่าจ่ายไปฟรีๆ แล้วไปลุ้นเอาดาบหน้า
ถูกต้องเลยครับ ในทางปฏิบัติและทางธุรกิจ ท่านอาจารย์ชี้ว่าก่อนที่บุคคลภายนอกจะตัดสินใจชำระหนี้แทนเนี่ย มักจะต้องมีการทำข้อตกลงบางอย่าง เพื่อป้องกันความเสี่ยงของตัวเอง
ค่ะ ต้อง save ตัวเองก่อน
ใช่ครับ และเพื่อให้มั่นใจว่าตนจะสามารถเรียกคืนเงินที่จ่ายไปจากลูกหนี้ได้ในภายหลัง ซึ่งรูปแบบข้อตกลงก็มีได้หลายลักษณะนะครับ เช่น
เช่นอะไรบ้างคะ
อาจจะทำสัญญาโอนสิทธิเรียกร้อง assignment of claim จากเจ้าหนี้เดิมมาให้ตัวเองเลย
อ๋อ ตัวเองกลายเป็นเจ้าหนี้แทน
ใช่ครับ หรือการทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่ novation โดยเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้จากคนเดิมเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาจ่ายแทน
แปลงหนี้ใหม่
หรือการทำสัญญาเข้ารับโอนหนี้ Assumption of debt ซึ่งแม้จะไม่มีบทบัญญัติโดยตรงในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทย แต่ก็เป็นรูปแบบสัญญาที่ยอมรับและทำกันได้ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
โดยบุคคลภายนอกเข้ามาตกลงกับเจ้าหนี้ หรือกับทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ว่าตนจะรับผิดชอบชำระหนี้ก้อนนั้นแทนลูกหนี้
อืม
หรืออาจจะเข้าลักษณะสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก Contract for the benefit of a third party ตามมาตรา 374 ในบางกรณี ซึ่งจะให้สิทธิแก่บุคคลภายนอก ที่อาจจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ ในการเรียกร้องตามสัญญานั้นได้ครับ
แล้วถ้ามันไม่มีการตกลงอะไรกันไว้ล่วงหน้าเลยล่ะคะ แบบว่าบุคคลภายนอกใจถึง จ่ายเงินชำระหนี้แทนไปก่อนเลย โดยไม่ได้ทำสัญญาโอนสิทธิ์หรือสัญญาอะไรไว้เลย แบบนี้คนที่จ่ายแทนจะไปเรียกคืนเงินจากลูกหนี้ได้ไหมคะ จะอ้างหลักกฎหมายอะไรได้บ้าง
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ และท่านอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่ 10412523 มาอธิบาย
ฎีกาปี 23 ซึ่งเป็นกรณีที่ศาลฎีกาได้ปรับใช้หลักจัดการงานนอกสั่ง
ครับ
Negotium Gestio ตามมาตรา 401
จัดการงานนอกสั่ง
ในคดีนั้นข้อเท็จจริงคือ โจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ได้ชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความแทนจำเลย ซึ่งเป็นลูกหนี้ไป แม้จำเลยจะไม่ได้ร้องขอหรือมอบหมายโดยตรงนะคะแต่ศาลเห็นว่าการที่โจทก์ชำระหนี้ไปนั้น
ค่ะ
เป็นผลโดยตรงให้หนี้ของจำเลยระงับไป จำเลยหลุดพ้นจากความรับผิดตามสัญญาประนีแล้ว และยังได้รับประโยชน์ตามข้อตกลงอื่นที่ผูกพันอยู่ด้วย
อือฮึ
การกระทำของโจทก์จึงถือว่าเป็นการเข้าจัดการงานแทนจำเลย หรือตัวการ และเป็นการกระทำไปเพื่อประโยชน์ของจำเลย ทั้งยังสมกับความประสงค์อันแท้จริง หรือความประสงค์ตามที่พึงสันนิษฐานได้ของจำเลยด้วย
ค่ะ
จึงเข้าลักษณะเป็นการจัดการงานนอกสั่งตามมาตรา 401 โจทก์จึงมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้จำเลยชำระเงินที่ตนได้ทดลองจ่ายไปคืนได้ พร้อมดอกเบี้ยด้วย
อ๋อ ใช้หลักจัดการงานนอกสั่งนี่เอง ใช่ครับ ส่วนหลักลาภไม่ควรได้ unjust enrichment นั้น ท่านอาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่า การจะนำมาปรับใช้เพื่อเรียกคืนจากลูกหนี้โดยตรงในกรณีนี้ อาจจะยังไม่มีแนวคำพิพากษาฎีกาที่ชัดเจนนัก ว่าการที่หนี้ของลูกหนี้ระงับไปนั้น ถือเป็นลาภที่ลูกหนี้ได้รับโดยปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้หรือไม่ และที่สำคัญมาตรา 407 ก็บัญญัติไว้ชัดเจนว่า บุคคลผู้ได้ชำระหนี้โดยสุจริตย่อมเรียกคืนไม่ได้ ซึ่งอาจจะปิดช่องทางการเรียกคืนจากเจ้าหนี้ผู้รับชำระไปโดยสุจริตแล้ว
แสดงว่าหลักจัดการงานนอกสั่ง ดูจะเป็นทางออกที่ชัดเจนกว่าในกรณีที่ไม่มีสัญญาตกลงกันไว้ก่อนนะคะ แล้วมีคำพิพากษาฎีกาอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับบุคคลภายนอก ตามมาตรา 314 ที่ท่านอาจารย์ยกมาอธิบายเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างมาอีกหลายฉบับเลย เพื่อให้เห็นภาพการปรับใช้มาตรา 314 และก็หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งแต่ละฉบับก็มีประเด็นที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ มีฎีกาไหนบ้างคะ
อย่างเช่นฎีกา 5952537 ฎีกานี้วินิจฉัยยืนยันหลักการพื้นฐานเลยครับว่า ข้อตกลงที่บุคคลภายนอกทำกับเจ้าหนี้ว่าจะชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้แทนนั้น ถือเป็นสัญญาประเภทหนึ่งที่มีผลผูกพันกันได้ตามกฎหมาย ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้
ค่ะ ก็เป็นสัญญาธรรมดา
ใช่ครับ แล้วก็มีฎีกา 24682549 อันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับการซื้อขายโครงการหมู่บ้านจัดสรร
อ๋อ โครงการบ้านจัดสรร
ครับ ผู้ที่เข้ามาซื้อโครงการต่อจากเจ้าของเดิม ได้ทำข้อตกลงกับเจ้าของเดิมว่า ตนจะรับผิดชอบสร้างบ้านให้กับลูกค้าเดิมที่ได้ทำสัญญาซื้อบ้านไว้กับเจ้าของเดิมให้แล้วเสร็จ
อือฮึ
ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อโครงการรายใหม่กับเจ้าของเดิมส่วนนี้ มีลักษณะเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก ตามมาตรา 374
มาตรา 374 สัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก
ครับ โดยลูกค้าเดิมของโครงการถือเป็นบุคคลภายนอก ผู้จะได้รับประโยชน์จากสัญญานั้นโดยตรง ดังนั้นลูกค้าเดิมจึงมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง บังคับให้ผู้ซื้อโครงการรายใหม่ต้องปฏิบัติตามข้อตกลง คือสร้างบ้านให้ตนเองได้โดยตรงเลย
อ๋อ ลูกค้าฟ้องคนซื้อโครงการใหม่ได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกฎีกาหนึ่งที่น่าสนใจคือฎีกา 9103/2560 ฎีกานี้ให้ข้อคิดสำคัญเกี่ยวกับสัญญาปรับโครงสร้างหนี้
อันนี้เจอบ่อยเลยค่ะ สัญญาปรับโครงสร้างหนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะในกรณีที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาช่วยลูกหนี้เจรจาหรือชำระหนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยในทำนองว่า สัญญาปรับโครงสร้างหนี้ส่วนใหญ่แล้ว มักจะไม่ใช่การแปลงหนี้ใหม่ novation โดยอัตโนมัติ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ นึกว่าเป็นตลอด
ไม่เสมอไปครับ เพราะในตัวสัญญามักจะมีเงื่อนไขสำคัญระบุเอาไว้ทำนองว่า หากการชำระหนี้ตามสัญญาปรับโครงสร้างนี้ไม่สำเร็จ หรือหากบุคคลภายนอกที่เข้ามาช่วย ผิดนัดชำระตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ให้ถือว่าหนี้เดิมตามสัญญากู้ยืมเงินฉบับแรกสุด ยังคงมีผลบังคับอยู่
อ๋อหนี้เก่ายังไม่ระงับ
ใช่ครับ ไม่ได้ระงับสิ้นไป และเจ้าหนี้สามารถกลับไปฟ้องร้องบังคับตามหนี้เดิมได้ ดังนั้นลูกหนี้จึงไม่ควรเข้าใจผิดคิดไปว่า พอได้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วหนี้เก่าจะหมดไปทันที ต้องดูรายละเอียดและเงื่อนไขในสัญญาให้ดี ซึ่งเป็นประเด็นที่ท่านอาจารย์เน้นว่าต้องระมัดระวังมากครับ
ชัดเจนและเห็นภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ที่ไม่ใช่การแปลงหนี้ใหม่เสมอไปนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ เราเคลียร์ประเด็นเรื่องใครจ่ายได้บ้างไปพอสมควรแล้ว ทีนี้ขอขยับมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง คือฝั่งของผู้รับชำระหนี้ค่ะ ใครกันบ้างที่กฎหมายถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์รับชำระหนี้ที่ถูกต้อง เมื่อรับไปแล้วทำให้หนี้ระงับคะ
ครับสำหรับฝั่งผู้รับชำระหนี้ หลักการพื้นฐานที่สุดก็คือ ตัวเจ้าหนี้เองนั่นแหละครับ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 315 วรรคแรก
มาตรา 315 ตัวเจ้าหนี้เอง
หรืออาจจะเป็นบุคคลผู้มีอำนาจทำการแทนเจ้าหนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวแทนที่เจ้าหนี้ได้แต่งตั้งขึ้น โดยชัดเจนตามสัญญาตัวแทน
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมาย เช่น ผู้ใช้อำนาจปกครองของผู้เยาว์ที่เป็นเจ้าหนี้ หรือผู้อนุบาลของผู้ไร้ความสามารถที่เป็นเจ้าหนี้ ก็ย่อมมีอำนาจรับชำระหนี้แทนในนามของบุคคลเหล่านั้นได้ครับ
นอกเหนือจากตัวเจ้าหนี้เองหรือตัวแทนที่ชัดเจนแล้ว มีกรณีอื่นอีกไหมคะ ที่กฎหมายยอมรับว่า การชำระหนี้ไปให้บุคคลอื่น อาจจะทำให้หนี้ระงับไปได้ แม้ว่าคนรับจะไม่ใช่เจ้าหนี้ตัวจริง ดูเหมือนจะเป็นข้อยกเว้นที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
มีหลายกรณีที่น่าสนใจและสำคัญมากครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายไว้โดยละเอียดตามตัวบทกฎหมายเลยครับ มีอยู่หลายมาตราเหมือนกัน
ค่ะ มีกรณีไหนบ้างคะ
กรณีแรกคือ การชำระให้แก่เจ้าหนี้ของเจ้าหนี้ อันนี้จะเชื่อมโยงกับมาตรา 319 ประกอบกับกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เรื่องการอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับ
อายัดสิทธิเรียกร้อง
ครับ กรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อสิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้ เช่น สิทธิที่จะได้รับเงินค่าจ้าง หรือเงินค่าสินค้า ถูกอายัดตามคำสั่งศาลในคดีอื่นที่เจ้าหนี้คนนั้นเป็นลูกหนี้อยู่
ค่ะ
ในสถานการณ์เช่นนี้ ตัวลูกหนี้เดิม หรือที่ในภาษากฎหมาย วิแพ่ง เรียกว่า ลูกหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง อาจต้องนำเงินที่ต้องชำระให้เจ้าหนี้เดิม ไปชำระให้แก่เจ้าหนี้ตามคำสั่งอายัดแทน
อ๋อ จ่ายให้เจ้าหนี้ของเจ้าหนี้เราแทน
ใช่ครับ ตามที่ศาลสั่ง หากลูกหนี้ฝ่าฝืนคำสั่งอายัด ยังคงนำเงินไปชำระให้แก่เจ้าหนี้เดิมของตนเอง ก็อาจจะมีความรับผิดที่ต้องชำระหนี้นั้นซ้ำอีกครั้งให้แก่เจ้าหนี้ตามคำสั่งอายัดได้
ต้องระวังเลยนะคะ กรณีนี้
ครับผม กรณีที่ 2 คือ การชำระให้แก่ผู้ครองตามปรากฏแห่งสิทธิ์ ในมูลหนี้ตามมาตรา 316
ผู้ครองตามปรากฏแห่งสิทธิ์คำนี้เท่มากค่ะ
ครับ เป็นศัพท์เฉพาะทางกฎหมายที่สำคัญมาก หมายถึงบุคคลที่แม้ไม่ใช่เจ้าหนี้ตัวจริงนะครับ แต่โดยพฤติการภายนอกแล้วเนี่ยทำให้บุคคลทั่วไปที่สุจริตเชื่อได้ว่า เขาเนี่ยแหละคือผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้
อ๋อ ดูเหมือนใช่ แต่จริง ๆ ไม่ใช่
ประมาณนั้นครับ หากลูกหนี้ได้ชำระหนี้ให้แก่บุคคลดังกล่าวไป โดยสุจริต คือโดยไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ตัวจริง หรือไม่มีอำนาจรับชำระหนี้ การชำระหนี้นั้นกฎหมายถือว่าสมบูรณ์ และทำให้หนี้เป็นอันระงับไป
ค่ะ
ท่านอาจารย์ได้ยกตัวอย่างที่เชื่อมโยงกับหลักในมาตรา 441 ในเรื่องละเมิดที่บัญญัติคล้ายๆกัน
มาตรา 441 เรื่องละเมิด
ครับ ว่าถ้าผู้ทำละเมิดได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ครองทรัพย์สินนั้นโดยสุจริตแล้ว ก็เป็นอันหลุดพ้นความรับผิด และมีคำพิพากษาฎีกาฉบับใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมาก ที่ท่านอาจารย์นำมาวิเคราะห์คือฎีกาที่ 8832567
ฎีกา 883267 ที่เพิ่งออกมาใหม่นี้ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเหรอคะ ทำไมถึงน่าสนใจเป็นพิเศษในประเด็นมาตรา 36 นี้คะ
ฎีกานี้เป็นกรณีที่ซับซ้อนและให้บทเรียนทางกฎหมายที่ดีมากครับ ข้อเท็จจริงโดยย่อคือ จำเลยขับรถยนต์โดยประมาทไปชนรถยนต์ของผู้เสียหายทำให้รถของผู้เสียหายชำรุดเสียหาย
ค่ะ คดีรถชน
ซึ่งรถของผู้เสียหายคันนั้นได้ทำประกันภัยประเภทหนึ่งไว้กับบริษัทประกันภัย ซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้ เมื่อเกิดเหตุบริษัทประกันภัยก็ได้จ่ายค่าซ่อมรถยนต์ให้กับผู้เสียหายไปตามเงื่อนไขกรมธรรม์
ค่ะ ประกันจ่ายไปก่อน
จากนั้นบริษัทประกันภัยในฐานะผู้รับประกันภัย ก็ได้รับช่วงสิทธิ์จากผู้เอาประกัน ที่จะไปไล่เบี้ยเรียกค่าเสียหาย คือค่าซ่อมรถคืนจากจำเลย ผู้ทำละเมิด ตามหลักในมาตรา 880
รับช่วงสิทธิ์มาฟ้อง
ใช่ครับ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่า ก่อนที่บริษัทประกันภัยจะมายื่นฟ้องคดีนี้ ปรากฏว่าตัวจำเลย คือคนขับรถที่ประมาท ได้ติดต่อและจ่ายเงินค่าซ่อมรถให้กับเจ้าของรถผู้เสียหายไปโดยตรงเรียบร้อยแล้ว
อ้าว จ่ายไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ โดยที่จำเลยอาจจะไม่ทราบหรือไม่ได้รับแจ้งเรื่องการที่บริษัทประกันได้จ่ายเงินและรับช่วงสิทธิ์ไปแล้ว เมื่อบริษัทประกันภัยมาฟ้องเรียกค่าซ่อมรถคืนจากจำเลยอีกครั้งศาลฎีกาได้วินิจฉัยในประเด็นนี้ว่า การที่จำเลยได้ชำระค่าซ่อมรถยนต์ให้แก่เจ้าของรถผู้เสียหายไปโดยตรงนั้น
ค่ะ
ถือเป็นการชำระหนี้ค่าเสียหายในส่วนค่าซ่อมรถ ให้แก่ผู้ครองตามปรากฏแห่งสิทธิ์ในมูลหนี้ตามมาตรา 316 แล้ว
อ๋อ เจ้าของรถคือผู้ครองตามปรากฏ
ใช่ครับ และจำเลยก็ได้กระทำการชำระไปโดยสุจริต เพราะในขณะที่จำเลยชำระนั้น เจ้าของรถก็ยังคงเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันที่เสียหายอยู่ และตามปกติก็ย่อมเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ทำละเมิดได้ ในสายตาของจำเลยซึ่งเป็นบุคคลภายนอก
ค่ะ
การชำระหนี้ค่าซ่อมรถจึงเป็นการชำระโดยสุจริต และมีผลสมบูรณ์ตามมาตรา 316 ทำให้หนี้ในส่วนของค่าซ่อมรถยนต์นั้นระงับสิ้นไปแล้ว
จบไปแล้วในส่วนค่าซ่อม
ถูกต้องครับ ดังนั้นบริษัทประกันภัยซึ่งเป็นเพียงผู้รับช่วงสิทธิ์ จึงไม่สามารถมาเรียกร้องให้จำเลยต้องชำระค่าซ่อมรถยนต์นั้นซ้ำอีกได้
อ๋อ เรียกซ้ำไม่ได้
ครับ แต่ว่าในคดีเดียวกันศาลฎีกาก็ยังคงพิพากษาให้จำเลยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายในส่วนอื่นนะครับ เช่น ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ หรือค่าเสื่อมราคา หรือค่าลากรถที่จำเลยยังไม่ได้ชำระให้แก่ผู้เสียหายไป
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยฎีกานี้
ครับ ฎีกานี้จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการปรับใช้มาตรา 316 ในสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้จริง โดยเฉพาะในคดีที่เกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์ และเน้นย้ำความสำคัญขององค์ประกอบเรื่องการชำระโดยสุจริตของลูกหนี้ครับ
ค่ะ แล้วมีกรณีอื่นอีกไหมคะ
มีครับ กรณีที่ 3 คือ การชำระให้แก่ผู้ถือใบเสร็จตามมาตรา 318
ผู้ถือใบเสร็จ มาตรา 318
ครับ กฎหมายได้วางข้อสันนิษฐานไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในทางปฏิบัติว่า บุคคลใดที่ถือใบเสร็จรับเงินอันถูกต้องมาแสดงต่อลูกหนี้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีอำนาจที่จะรับชำระหนี้ได้
สันนิษฐานไว้ก่อน
ใช่ครับ หากลูกหนี้ได้ชำระหนี้ให้แก่ผู้ถือใบเสร็จนั้นไป โดยสุจริต คือเชื่อโดยสุจริตว่าเขามีอำนาจรับเงินจริงหนี้ก็เป็นอันระงับสิ้นไปเช่นกัน
ค่ะ อันนี้ก็ต้องสุจริตเหมือนกัน
ใช่ครับ และกรณีสุดท้ายคือ การชำระให้แก่บุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์รับชำระหนี้เลย อันนี้จะเชื่อมโยงมาตรา 317 และมาตรา 315 วรรคท้าย
จ่ายให้คนผิดไปเลย
ให้เห็นคือ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. คือ กรณีที่เจ้าหนี้ได้รับประโยชน์จากการชำระหนี้นั้น ตามมาตรา 317
เจ้าหนี้ได้ประโยชน์หรือลาภงอก
ใช่ครับ ถ้าลูกหนี้ชำระหนี้ไปให้แก่บุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์จะได้รับชำระหนี้เลยก็ตาม แต่ถ้าปรากฏว่าตัวเจ้าหนี้ที่แท้จริงได้รับประโยชน์จากเงินหรือทรัพย์สินที่ลูกหนี้ได้ชำระไปนั้น กฎหมายถือว่าหนี้จะระงับสิ้นไปเพียงเท่าจำนวนที่เจ้าหนี้ได้รับประโยชน์นั้น
อ๋อระงับเท่าที่ได้ประโยชน์
ใช่ครับ เช่น ลูกหนี้โอนเงินผิดบัญชีไปเข้าบัญชีของบุคคลที่ 3 แต่บุคคลที่ 3 นั้นได้นำเงินส่วนหนึ่งไปชำระหนี้อีกทอดหนึ่งให้กับเจ้าหนี้ตัวจริงหนี้ก็จะระงับไปเท่าจำนวนที่เจ้าหนี้ได้รับจริง
ค่ะ แล้วอีกกรณีคืออะไรคะ
อีกกรณีคือกรณีที่เจ้าหนี้ให้สัตยาบัน อันนี้เชื่อมโยงหลักในมาตรา 315 วรรคท้าย
เจ้าหนี้ให้สัตยาบัน
ตัวจริงได้มาให้สัตยาบัน คือให้การรับรองหรือยืนยันการชำระหนี้นั้นว่าถูกต้องสมบูรณ์แล้ว การชำระหนี้ที่ได้ทำไปแล้วนั้น ก็กลับกลายเป็นสมบูรณ์ทำให้หนี้เป็นอันระงับสิ้นไปได้เช่นกันครับ
โห ฟังดูแล้วการจะชำระหนี้ให้ถูกต้องและมั่นใจได้ว่าหนี้ระงับไปจริง ๆ นี่ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องพิจารณาเยอะมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องง่าย ๆ ว่าลูกหนี้จ่ายเงินให้เจ้าหนี้แล้วจบ แต่ต้องดูทั้งฝั่งผู้ชำระว่าเป็นใคร มีสิทธิ์จ่ายแทนได้ไหม โดยเฉพาะเงื่อนไขสำคัญของมาตรา 314 ที่ท่านอาจารย์เน้นว่าต้องเกิดกรณีลูกหนี้ผิดนัดก่อน
ครับผม
แล้วก็ต้องดูฝั่งผู้รับชำระด้วย ว่าเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือเข้าข้อยกเว้นหรือไม่ โดยเฉพาะกรณีผู้ครองตามปรากฏแห่งสิทธิ์ตามมาตรา 316 ที่มีตัวอย่างจากฎีกาใหม่ 32567 มาช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ว่ามันซับซ้อนและมีผลกระทบในทางปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจหลักเกณฑ์พื้นฐานเหล่านี้ให้แม่นยำ ทั้งในส่วนของผู้ชำระหนี้ตามมาตรา 314 และหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง และในส่วนของผู้รับชำระหนี้ตามมาตรา 315 ถึง 319 ถือเป็นฐานความรู้ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตามลำดับที่ท่านอาจารย์ได้วางโครงสร้างการบรรยายไว้ ก่อนที่เราจะสามารถก้าวไปพิจารณาในประเด็นถัดไปว่า แล้วการที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้น มันเกิดขึ้นเมื่อใด และมีผลทางกฎหมายตามมาอย่างไร ซึ่งในครั้งต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันต่อในเรื่องของวิธีการชำระหนี้
วิธีการชำระหนี้
ว่าจะต้องปฏิบัติการชำระหนี้อย่างไร ให้ถูกต้องตามมาตรา 324 คือต้องชำระให้ต้องตามความประสงค์อันแท้จริงแห่งมูลหนี้ และมาตรา 321 เรื่องการชำระหนี้เป็นอย่างอื่น หนี้ถึงจะระงับไปอย่างสมบูรณ์แท้จริงครับ